สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าน้องบีมพิมพิชยาโกกรัมนะครับ เจ้าตัวได้ไปเล่นลีกที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งก็ต้องบอกอีกนะครับว่าลีกเยอรมันเนี่ยมีผู้เล่นระดับโลกไปร่วมทีมเยอะมาก บีมก็ไปเล่นลีกเยอรมันนะครับแอดมินก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศบีมนะครับลงสนาม โอ้โห สดใสมากๆ ใครก็ตามนะครับที่คิดถึงบีมต้องดูคลิปนี้ไปดูกันเลยครับ ส่วนวันนี้นะครับ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีสโมสรวิกตอเรียฮิเมจิ เจอเจอกับพี่แนนนะครับทัดดาวนึกแจ้งสโมสร พี เอฟ ยู Blue Cat วันนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีสามารถแก้แค้นนะครับ เอาชนะ พี เอฟ ยู Blue Cat ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต อ่าเมื่อวานแพ้ไปไง วันนี้ชนะแล้วนะ ก็สลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับ แอดมินก็รวบรวมจังหวะของบุ๋มบิ๋มมาฝากทุกคนกันไปดูกันเลย ติดตามเชียร์ผลงานของบีมพิมพิชยาโกกรามได้นะครับทางช่อง Hot Volleyball ก็จะนำข่าวสารมาฝากทุกคนกัน หวังว่าคงติดตามนะครับ แอดมินจะลงข่าวสารเรื่อยๆนะ